นิทานธรรมเรื่องนกกตัญญู ณ ป่าไม้งิ้ว เชิงเขาหิมาลัย ยังมีฝูงนกแขกเต้าอาศัยอยู่หลายแสนตัว นกแขกเต้าตัวใหญ่ซึ่งเป็นหัวหน้า จะพาบริวารบินออกไปหากินตามท้องทุ่งนาของชาวบ้าน และที่ชายป่านั้นก็เป็นที่นาของเศรษฐีใจบุญท่านหนึ่ง เวลานี้ก็ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวในนาก็สุกเหลืองอร่าม งามตาเต็มทุ่งนา วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีมาดูนาข้าวของตน คนเฝ้านาจึงรายงานว่า นายครับ ตั้งแต่ข้าวกล้าเริ่มแก่มานี่ มีนกแขกเต้าฝูงใหญ่ลงมากินข้าวในนาของเรานะครับ ท่านเศรษฐีใจดีก็บอกคนเฝ้านาว่า ช่างมันเถอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจงกันที่นาฝั่งนู้นไว้ให้พวกมันกินตามสบาย จากวันนั้นเป็นต้นมา ฝูงนกแขกเต้าก็บินลงมากินข้าวตามที่เขากันไว้ให้ คนเฝ้านาก็คอยดูอยู่ตลอด ทุกวันทุกวัน เขาสังเกตเห็นความผิดปกติอยู่อย่างหนึ่ง คือ บรรดานกแขกเต้าทั้งหมดนี้ พอกินอิ่มแล้ว ก็จะบินไปตัวเปล่า แต่นกแขกเต้าตัวใหญ่ที่เป็นหัวหน้าฝูงนี้ กลับไม่ทำเหมือนลูกน้อง กินอิ่มเสร็จแล้วยังไม่พอ ทั้งหอบทั้งหิ้ว คาบรวงข้าวจนเต็มปากกลับรัง เขาจึงนำความสงสัยไปบอกแก่เศรษฐี เศรษฐีก็สงสัยในพฤติกรรมของนกตัวนี้ จึงให้คนเฝ้านานำตาข่ายไปดักจับนกตัวนั้นมา คนเฝ้านาคอยดักจับอยู่หลายวันจนจับได้ จึงจับมันไปขังไว้ในกรง แล้วนำไปแสดงแก่เศรษฐี พอเศรษฐีเห็นนกแล้วจึงถามขึ้นว่า ทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้ เราใจดีให้พวกเจ้ากินแค่อิ่ม แต่เจ้ากลับโลภมาก กินอิ่มยังไม่พอ ยังคาบเอาไปเต็มปาก กลับนำไปสู่รังอีก ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจเราผิดสิ ท่านเศรษฐี เราไม่ได้โลภมากอย่างที่ท่านพูดหรอก นกแขกเต้าแย้งขึ้น งั้นทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ลองอธิบายเหตุผลมาสิ เศรษฐีถามด้วยความสงสัยและสนใจ นกแขกเต้าจึงบอกเป็นนัยๆว่า เราคาบรวงข้าวของท่านไปมากอย่างนั้น ก็เพื่อใช้หนี้เก่า และให้เขากู้ยืม เศรษฐีหัวเราะชอบใจในคำตอบของนกเจ้าปัญญา แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ จึงถามต่อไปว่า เอ๊ะ เจ้านกนี้สำคัญนัก ลองบอกมาสิว่า เจ้าใช้หนี้ใครและให้ใครกู้ยืม นกแขกเต้าจึงอธิบายให้ฟังว่า ท่านเศรษฐีที่ป่าไม้งิ้ว ที่อาศัยอยู่ของพวกเรานั้น มีนกแขกเต้าแก่ๆอยู่มากมาย มีนกแขกเต้าสองตัว ทั้งชราและตาบอด บินออกไปหากินไม่ได้ นกแขกเต้าสองตัวนั้นคือพ่อและแม่ของเราเอง เรานำรวงข้าวของท่าน ก็ไปแบ่งเป็นสามส่วน คือส่วนหนึ่งก็แบ่งให้พ่อและแม่ ใช้หนี้ชีวิตที่ท่านทั้งสองคอยประคับประคองเลี้ยงดูเราจนเติบโต ส่วนหนึ่งก็แบ่งสงเคราะห์นกแก่ๆที่เป็นญาติ อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไปเลี้ยงลูกนกน้อยของเรา เหมือนเป็นการให้กู้ยืม สอนเขาให้รู้จักกตัญญูรู้คุณ เมื่อยามเราแก่เฒ่าแล้ว เขาจะได้เลี้ยงดูเราบ้าง ท่านเศรษฐีผู้ใจดี ได้ฟังเหตุผลของนกแขกเต้าแล้วก็ชอบใจ กล่าวชมว่า เจ้าเป็นสัตว์ ยังรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแก่ตน เราจะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ พูดจบแล้ว ท่านก็ปล่อยมันไป พร้อมกำชับให้คนเฝ้านา มิให้ทำร้ายนกทุกตัวที่มากินข้าว และได้แบ่งที่นาออกครึ่งหนึ่ง ไว้ให้นก ลงไปกินตามสบาย พร้อมกับสั่งให้คนนำรวงข้าวสาลีอย่างดี ไปวางไว้ให้นกแขกเต้าหัวหน้าทุกวัน จนกว่ามันตายจากไป คติธรรมนำชีวิต กตัญญู คือรู้คุณของผู้ทำอุปการะแก่ตนมาก่อน กตเวที คือประกาศเกียรติคุณของท่านให้ปรากฏ ทดแทนคุณของท่านจนสุดความสามารถของตน บัณฑิตชนย่อมสรรเสริญว่าเป็นคนดี เป็นศรีแก่ตนและประเทศชาติ กตัญญูกตเวที คือเครื่องหมายของคนดี เรื่อง นกกตัญญู จบ